ตอนที่ ยี่สิบหก เริ่มขั้นตอนการประสานหมึก การประสานหมึกนี้ไม่เพียงแต่ดูดกลืนพลังวิญญาณและพลังฉีภายในร่างกายของปรมาจารย์ด้านกายอาคมเท่านั้น แต่มันยังดูดกลืนพลังชีวิตอีกด้วย หลินเทียนได้จดจ่ออยู่กับของเหลวตรงหน้าของเขา พร้อมทั้งพยายามควบคุมพลังของตนเอง เพื่อผสมพวกมันเข้าด้วยกันอย่างช้าๆ ขนาดของของเหลวนั้นปริมาณเท่ากับกำปั้น ขณะที่หลินเทียนได้อัดฉีดพลังฉีและพลังวิญญาณเข้าไป ก็ทำให้ขนาดของมันค่อยๆหดเล็กลง จนกลายเป็นวัตถุดิบสีดำข้น หลินเทียนได้พยายามอัดฉีดพลังของเขาเข้าไประหว่างที่หมุนวนเคล็ดวิชาบ่มเพาะหนึ่งวิญญาณสวรรค์ เพื่อคงรูปร่างของเหลวนั้นเอาไว้อย่างระมัดระวัง และขั้นตอนนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความแม่นยำเป็นอย่างมาก ความประมาทสามารถทำให้มันล้มเหลวได้ในทันที และในช่วงเวลานี้พลังชีวิตของหลินเทียนนั้นได้ถูกดูดกลืนไปอย่างหนัก และตอนนี้เองมันก็ส่งผลให้พลังฉีและพลังวิญญาณของเขาที่กำลังอัดฉีดเข้าไป เกิดความไม่เสถียร ซวยแล้วล่ะสิ ตัวเขาสัมผัสได้ถึงลางร้ายโดยทันที ตัวของเขารีบผสมของเหลวอย่างรวดเร็ว แต่น่าเสียดาย หลังจากที่ผิดพลาดไปเพียงนิดเดียวแล้ว มันก็ไม่สามารถแก้ไขให้กลับคืนมาได้ เขาได้แต่สร้างข้อผิดพลาดนี้ขึ้นมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงน้ำสาดกระจายได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่ของเหลวตรงหน้าของเขาจะระเบิดออก และกระจายไปทั่ว หลินเทียนได้แต่มองลงไปยังกลุ่มของของเหลวที่อยู่บนพื้น ขณะที่เกิดความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจ นั่นมันเป็นเงินที่มีมูลค่ากว่า แปดสิบ เหรียญเลยนะ มันเพียงพอสำหรับครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่อยู่ได้เป็นเวลาหลายปี แต่ในตอนนี้มันกลับถูกทำลายทั้งหมด วินาทีนี้เองที่หลินเทียนรู้สึกได้อีกครั้งว่าการเป็นปรมาจารย์ด้านกายอาคมนี้ มันเป็นการผลาญเงินชัดๆ พวกเขาคนธรรมดาธรรมดาคนไหนจะแบกรับค่าใช้จ่ายนี้ไหวได้ หลังจากที่ได้ใช้ความคิดแล้ว เขาก็พลันหลับตาลง ก่อนที่จะหมุนวนเคล็ดวิชาซือจีและเคล็ดวิชาหนึ่งวิญญาณสวรรค์อีกครั้ง เพื่อที่เขาจะฟื้นคืนพลังฉีและพลังวิญญาณของตัวเอง เขาพลันนึกถึงการประสานรวมก่อนหน้านี้ และนึกหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ความล้มเหลวในครั้งนี้ เป็นความล้มเหลวครั้งแรกภายในด้านนี้ ดังนั้นมันไม่ได้ทำให้เขาหมดกำลังใจแม้แต่น้อย เวลาค่ำคืนได้คืบคลานเข้ามา และปกคลุมไปทั่วโลกใบนี้ หลินเทียนยังคงไม่ได้พักผ่อน แต่ยังคงฝึกฝนขั้นตอนการประสานหมึกต่อไป หลังจากที่เขาได้บทสรุปจากความล้มเหลวครั้งแรกแล้ว การผสมครั้งที่สองก็เป็นไปได้อย่างราบเรียบยิ่งกว่าเดิม แต่ทว่าน่าเสียดายที่มันก็ยังคงล้มเหลวเช่นเดียวกัน หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญแล้ว หลินเทียนได้ฝืนยิ้มออกมา หลังจากที่เกิดข้อผิดพลาดครั้งที่สองนั้น หลินเทียนก็ไม่ได้ผสมต่ออีก แต่เขากลับนึกถึงข้อผิดพลาดที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ในสองครั้งแรกแทน ไม่นานเวลาก็ได้ผ่านไปเกือบสองชั่วโมง หลังจากที่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาก็ได้เปลี่ยนไป มาลองอีกรอบ เขาได้กล่าวขึ้นมากับตัวเอง แร่วิญญาณเหินหาวได้ถูกตบอย่างรวดเร็ว และก่อนที่มันจะประสานรวมเข้ากับไขกระดูก รวมทั้งอัดฉีดพลังวิญญาณ และพลังฉีลงไป เพื่อผสมพวกมันเข้าด้วยกัน ไม่นานของเหลวก็กลายเป็นสีดำข้น ตอนนี้หลินเทียนได้จ้องมองไปยังของเหลวตรงหน้าอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากล้มเหลวมาสองรอบแล้วนั้น ขั้นตอนดำเนินการของเขาก็ผันราบเรียบยิ่งขึ้น ไม่นานของเหลวสีดำตรงหน้าของเขา ก็พลันลดขนาดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่ง และในตอนนั้นเอง ของเหลวที่ว่าก็ได้เปล่งประกายออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด ได้แล้ว หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาทันที เขาควบคุมน้ำหมึกตรงหน้าของเขาด้วยพลังฉีของตนเอง ก่อนที่จะบังคับมันใส่เข้าไปในจานหมึกเพื่อเตรียมเอาไว้เสียก่อน หลังจากนั้นเขาก็ได้แต่มองไปยังหมึกที่เปล่งประกายระยิบระยับออกมา หมึกนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ หลินเทียนได้แต่พูดกับตัวเองด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น การที่เขาจะผสมหมึกสำเร็จมันก็ปาไปแล้วถึงสามครั้ง เมื่อเก็บความตื่นเต้นนี้ไปแล้ว หลินเทียนก็ได้นำน้ำหมึกนั้นมาเก็บเอาไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะเริ่มการผสมในครั้งต่อไป เขาได้ซื้อวัตถุดิบมามากกว่าสิบชุด ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ไปเพียงแค่สามชุดเท่านั้น และยังมีอีกเจ็ดชุดรอให้เขาทำการผสมอีก เวลาได้ผ่านไปก่อนที่แสงแรกของยามเช้าจะสาดส่องลงมายังพื้นโลกใบนี้ บนยอดเขาที่พักของหลินเทียน เขาได้ปาดเหงื่อของเขาออก ก่อนที่จะแสดงสีหน้าพึงพอใจออกมา ตรงหน้าของเขามีหมึกทั้งหมดหกขวด เขาใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการผสมมันขึ้นมา เฮ้ย เขาได้ปาดเหงื่อออกอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะเก็บน้ำหมึกทั้งหมดกลับมา การใช้เวลาทั้งคืนนี้มันทำให้หลินเทียนเองก็ถึงกับง่วงนอนเป็นอย่างมาก หลังจากได้สร้างคัมภีร์และน้ำหมึกขึ้นมาแล้ว เขาก็เริ่มเตรียมตัวงีบสักระยะ สำหรับเขาแล้ว เวลาเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นอย่างมาก เขาอยากจะสร้างข่ายอาคมประสานให้เร็วที่สุด แต่เขาไม่ควรหนักโหม เพราะหากว่าเขายังคงดำเนินการนี้ต่อไป และจะวาดข่ายอาคมต่อในขณะที่ร่างกายของเขาเหนื่อยล้า มันก็จะทำให้เสียวัตถุดิบไปเปล่าๆ หลังจากที่เขาได้สูดอากาศเข้าไปแล้ว หลินเทียนก็กลับเข้าที่พัก และเริ่มการพักผ่อนของตนเอง เขาใช้เวลาพักผ่อนไปทั้งหมดหกชั่วโมง หลังจากผ่านไปหกชั่วโมงแล้ว หลินเทียนก็ได้ตื่นขึ้นมา พบว่าข้างเตียงของเขามีอาหารถูกจัดวางเอาไว้ ซึ่งดูๆแล้วมันก็ธรรมดาเป็นอย่างมาก แต่กลับส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายของเขาออกมา หลังจากที่มองไปยังอาหารพวกนี้แล้ว ท่าทางของเขาก็ได้เปลี่ยนไปและกลายเป็นอบอุ่น เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับอาหารเหล่านี้เป็นอย่างมาก แค่ดูก็รู้แล้วว่าหลินซีเป็นคนเตรียมมันขึ้นมา และนางก็เห็นว่าเขากำลังพักผ่อนอยู่ จึงไม่ได้ขัดจังหวะ และก็วางพวกมันเอาไว้ข้างเตียงของเขา หลินเทียนได้ยิ้มออกมา เพราะว่าเด็กสาวคนนี้เป็นคนที่รู้ใจเขาจริงๆ เมื่อเขาลุกขึ้นมาจากเตียงแล้ว หลินเทียนก็ได้เก็บกวาดที่นอนของเขา ก่อนที่เขาจะเริ่มทานอาหารที่ถูกเตรียมเอาไว้ แล้วก็กลับขึ้นไปบนยอดของที่พักอีกครั้ง สองขั้นตอนแรกของการฝึกเตรียมน้ำหมึกและม้วนคัมภีร์ ตัวของเขาได้เตรียมเอาไว้หมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ซึ่งเขาจะทำการวาดลวดลายลงไปยังม้วนคัมภีร์ โดยใช้พลังฉีและพลังวิญญาณ เมื่อได้ม้วนคัมภีร์ข่ายอาคมมาแล้ว เขาก็จะเลือกว่าจะใส่ทักษะอะไรลงไป ภายในม้วนข่ายอาคมผสานนี้ อานุภาพของทักษะนั้นจะเป็นตัวชี้วัดมูลค่าของม้วนคัมภีร์นี้ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อใส่ทักษะระดับต่ำลงไป ภายในข่ายอาคมนั้น มันก็จะเป็นข่ายอาคมระดับต่ำ แต่หากว่าเขาใส่ทักษะระดับกลางเข้าไป ข่ายอาคมก็จะสำแดงออกมาเป็นทักษะระดับกลาง จริงๆแล้วจะประสานทักษะอะไรลงไปในขั้นตอนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของลวดลายที่ใช้ในข่ายอาคมด้วย หากว่ามันเป็นข่ายอาคมที่อยู่ในระดับธรรมดาธรรมดา ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะไม่สามารถประสานรวมเข้ากับทักษะระดับสูงได้ และท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็จะได้เพียงแค่ข่ายอาคมที่มีมูลค่าไม่มากนัก หลินเทียนได้นั่งขัดสมาธิก่อนที่เขาจะหลับตาลง แล้วค้นหาสัญลักษณ์ของข่ายอาคมประสานภายในห้วงจิตสำนึกของเขา ไม่นานเขาก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์ทั้งหมดของข่ายอาคม ไม่ว่าจะเป็นการตวัดลายเส้น หรือว่าทุกๆมุมของลวดลาย ล้วนแต่กระจ่างและชัดเจน ข่ายอาคมนี้มีทั้งหมดหกลวดลายเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ทั้งหมดนี้เป็นศิลปะที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษ พลังวิญญาณของหลินเทียนนั้นแข็งแกร่งอยู่แล้ว แถมข่ายอาคมนี้ก็ยังเป็นข่ายอาคมพื้นฐานด้วย ดังนั้นเขาจึงใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน ก็สามารถเข้าใจเนื้อหาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง งั้นก็มาถึงขั้นตอนการวาดลวดลายแล้วสิ หลินเทียนได้พูดกับตัวเอง การที่เขาสามารถทำความเข้าใจกับข่ายอาคมได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถวาดลวดลายออกมาได้อย่างง่ายๆ ซึ่งหากเทียบกับสองขั้นตอนก่อนหน้านี้แล้ว เขาคิดว่ามันน่าจะยากกว่าเป็นสิบสิบเท่าเลยด้วยซ้ำ เมื่อพักผ่อนได้นิดหน่อยแล้ว หลินเทียนก็ยังไม่ได้เอาน้ำหมึกที่เขาผสมออกมา เพื่อวาดลวดลายลงไปในม้วนคัมภีร์ แต่เขากลับใช้น้ำหมึกธรรมดามาลองฝึกวาดดูก่อน ตัวของม้วนคัมภีร์มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตัวหมึกนั้นมีราคาที่สูงลิบ แถมยังเป็นเรื่องยากกว่าที่เขาจะผสมออกมาได้ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะนำมันออกมาวาดลวดลายเลย ที่เขากำลังคิดอยู่ก็คือ การฝึกวาดลวดลายลงบนกระดาษธรรมดาธรรมดาดูก่อน และหลังจากที่เขาเชี่ยวชาญแล้ว เขาค่อยวาดลงไปในม้วนคัมภีร์ จะได้เป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดข้อผิดพลาด หลังจากที่คิดได้แบบนั้นแล้ว เขาก็เริ่มที่จะส่งพลังฉีและพลังวิญญาณออกไป ก่อนที่เขาจะเริ่มวาดมัน การวาดลวดลายนั้นไม่ได้อาศัยพู่กัน แต่เป็นการใช้พลังฉีและพลังวิญญาณ เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างน้ำหมึกและตัวม้วนคัมภีร์ หลินเทียนได้ซื้อกระดาษและหมึกธรรมดาธรรมดากลับมาเป็นโหล ดังนั้นเขาจึงได้เริ่มควบคุมน้ำหมึกและพลังฉีของเขาก่อนที่เขาจะฝึกฝนอย่างตั้งใจ เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ผ่านไปถึงห้าวัน ในห้าวันนี้ นอกจากทานข้าวและพักผ่อนแล้ว เขาก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการวาดลวดลายของข่ายอาคมประสาน ลงในกระดาษธรรมดาธรรมดา ซึ่งในตอนนี้เขาได้ใช้กระดาษไปเกือบพันแผ่นแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้นั้น ตัวของหลินเทียนไม่รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ากระดาษทั้งหมดนี้รวมกันแล้ว ราคาไม่ถึงสองเหรียญด้วยซ้ำ หากเทียบกับมูลค่าของวัตถุดิบใหม่ มันไม่ถือว่าทำให้ขนหน้าแข้งของเขาร่วงด้วยซ้ำ วันนี้เป็นวันที่เขาฝึกฝนเป็นวันสุดท้าย แสงได้เปล่งประกายออกมาจากร่างกายของหลินเทียน ซึ่งเขากำลังหมุนวนเคล็ดวิชาเพื่อเพิ่มเติมพลังฉีและพลังวิญญาณของตัวเอง เริ่มได้ แววตาของเขาได้เปลี่ยนเป็นกระจ่างใส เขาได้กางม้วนคัมภีร์ออก ก่อนที่เขาจะขยับมือขวาเล็กน้อย เพื่อเรียกเอาน้ำหมึกที่อยู่ข้างๆกายของเขาขึ้นมา และเรียกรวมพวกมันเอาไว้ที่มือของเขา ตอนนี้เขาพลันนึกถึงภาพ และความรู้สึกที่เขาฝึกฝนมาหลายวันก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งควบคุมน้ำหมึกที่อยู่ในมือขวาของเขาอย่างช้าๆ ณ ตอนนี้ลวดลายต่างๆ ได้ปรากฏขึ้นในสมองของเขา ด้วยการตวัดมือของเขาก็ก่อให้เกิดลวดลายแหลมคม เหมือนกับกรงเล็บของอินทรีระหว่างที่เขาได้กวัดแกว่งข้อมือของตัวเองอย่างช้าๆ เพราะอย่างไรก็ตาม เขาได้คุ้นเคยกับการฝึกฝนหลายพันครั้งก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับเขาในตอนนี้การวาดลวดลายของข่ายอาคมประสานนี้ มันเป็นอะไรที่เขาสามารถใช้ข้อมือตวัดไปมาได้อย่างสบายใจ ไม่นานก็เกิดลวดลายพื้นฐานขึ้น ตอนนี้หลินเทียนยังคงไม่หยุดมือ ก่อนที่เขาจะชี้นิ้วทั้งห้าเพื่อสร้างลวดลายบนม้วนคัมภีร์นี้ ลวดลายต่างๆได้เชื่อมเข้าหากัน และเผยให้เห็นเป็นโครงสร้างต่างๆอย่างช้าๆ ดี ดีมากๆ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกพึงพอใจกับการกระทำของตัวเองมากๆ ใช้เวลาไปกว่าห้าวัน และมันก็เห็นผลในที่สุด หลินเทียนไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่นใด พร้อมทั้งจดจ่อกับลวดลายเหล่านั้น และตอนนี้เขาก็ได้ลงลวดลายสำเร็จไปแล้ว สามในห้าส่วน แต่มันก็เป็นตอนนี้เองที่ท่าทางของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างหนัก เพราะพลังฉีของเขากำลังจะหมดลง